โอ้โห
เสียงคนจีนไม่ไหววะ
นี่ตอนนี้เราอยู่ตลาดนะคะ ตลาดแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบกะดินอะ ของที่เนี้ย เดี๋ยวนะ มาหาอะไรกินดีกว่า กินเล่นๆ เต้าหงเต้าหู้ โอ้ย เต้าหู้เนี่ยน่ากินนะ
老长沙泡菜臭豆腐，铁板鱿鱼，铁板鱿鱼。
เดี๋ยวเขาร้องเพลงเห็นไหม
来，必吃烤肉烤酱鸡，钵钵鸡1元一串，老长沙泡菜臭豆腐。
โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย สุดมากนะคะ
เหมือนงานวัดแต่ก็ไม่ใช่
เออ
脆皮烤肠5元2根。
ไม่แกะ นี่ดู 这个怎么卖？
7个，10块钱7个。
อยากกิน
饮料矿泉水，脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水，脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水，
สภาพ
脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水，脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，
多少呢？
饮料矿泉水。
10元。
脆皮烤肠5元2根，
ฟังเลยไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
章鱼小丸子，饮料矿泉水。
10หยวน
脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。
ทอด
脆皮烤肠5元2根，
ทาโกยากิ
章鱼小丸子，饮料矿泉水。
ลมก็แรง อันนี้น่าจะเป็นลักษณะเหมือนแบบตลาดพื้นบ้านอะไรประมาณนี้ตลาดแบกะดินอะ
脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料
แป้งแล้วก็ไข่
脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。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 
ตลาดนี้ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ชิงเต่า ตรงแถวๆ 红岛火车站 ก็คือสถานีรถไฟปูนๆนั่นแหละ แล้วทีนี้พอเดินออกมานิดนึงก็มาเจอตลาดนะ ก็เลยแวะนิดนึง โอเคของเรากำลังจะได้ละ7 ลูก ฮะ
脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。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 脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，
พุ่งพรั่น
饮料矿泉水。脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，饮料矿泉水。脆皮烤肠5元2根，章鱼小丸子，
มา ลองกัน
ควันเต็มเลย
ความ โอ้ยแต่คนเยอะมากเลยอ่ะ มันคงเป็นตลาดที่แบบ คนละแวกหมู่บ้านนี้หรืออะไรประมาณทำนองนี้ป่ะ แต่เขาน่าจะมีงานจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ อ่ะ ไปหาที่จับจอง หานั่งที่นั่งกิน เจอกบด้วยตัวหนึ่ง กับ นาจา
หยุดตรงนี้ไหม
เออ ตอนนี้หัวเปิ้งหมดเลยอ่ะ ตรงนี้เหรอ
เออ
โอเค
เขานั่งเงี้ยเลยอ่ะ
ไอ้อะ กินแบบกินแป๊บๆแล้วก็ไป
เรากำลังนั่งพื้นยองๆ ทำไมใส่ไอ้นี่ด้วยอ่ะใส่อะไรอ่ะ
เหมือนหมูหยองอ่ะอ่ะลอง
หมูหยองอ่ะแต่หมูหยองที่นี่ไม่อร่อย
<laughs> เดี๋ยวยังไม่ทันกินเลย
ไม่หมูหยองจีนไม่อร่อยลองกินแล้ว
อ่ะ
รู้สึกว่าเอาก่อนเลยเอาก่อน เราจะแบบว่าไทยสไตล์กันไปไหมดูดิ ดูแอนเลย
เดี๋ยวผมไหม เดี๋ยว โอเคหนึ่งสองสาม
ร้อน ดูกินไปคำเดียวเลย แล้วใครอ่ะ เนี่ยอะไร10 หยวนปะ กี่ลูกวะ5
ติดลูก
7 ลูกก็ให้เยอะนะแต่ ดู reaction คุณก่อน ข้างหลังนี้แบบ มีนี่ให้ด้วยนะพอบ ลูกโป่งบินแบบ
我认错人了，
หืม
我认错人了，我以为
อ๋อ
你不姓尹，不是，
หืม หืม
不是
不是不是，我认错人了。我走过去嘛，我以为是俺那个小猫，你瞅过来瞅瞅不是哟。
นึกว่าเป็นหุ่น
<laughs>
นึกว่าเป็นหุ่น
คุณอะไรก่อน งงไปหมดเลย
หุ่นนั่งอย่างนี้
งงไปหมดแล้วนะ
จะเป็นได้ทุกอย่างตอนนี้แอนอะ
อืม
เป็นไง เออคือ
ระวังร้อนด้วยนะ
ไม่มี อุ้ยแตกแล้วอะ
แตก เอาลูกอื่นเลย ดูหน้าด้วย reaction
เป็นเหมือนกันเลยผมไม่อำนวยความสะดวก เหมือนฉาย MV ผมนี่
จริงๆมันต้องกินทั้งลูกไปเลย
ร้อนเลย ร้อน เออเนี่ยได้อยู่เนี่ย อ๋อเหรอ ไม่มีเนี่ย ไอ ปลาหมึกอะปลาหมึกหาย
มี
มีเหรอ
เล็กนิดนึง มีแบบเล็ก
คือสองคนเป็นสภาพแย่มาก
อ่ะดู นี่คือ <laughs> แล้วเมื่อกี้คนแล้วลุงเมื่อกี้เดินมาแล้วก็มาชี้หน้าเราก็บอกว่าคืออะไรนึกว่าเป็นหุ่นอะ ตลกแล้วหุ่นอะไรมานั่งกินอะไรอยู่ตรงนี้งง
ร้อน
ผมหัวเปิงหมดแล้ว กินให้หมดเราจะได้ ไม่เป็นภาระ
เราก็เลือกที่กินได้แบบว่าถูกต้องมากเลยนะ
ไม่ร้อนแล้ว หมดความร้อนแล้ว
มันไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นหรอกนี่ว่าเขาทำแบบสดๆอันนั้นแบบ original นะ ปลาเจียว มันไม่มีไอปลาบดอันนั้นอะปลาที่เป็นเส้นๆอะนั่นอร่อย
อืม
อ๋อหลบ
อันนี้เป็นหมูหยองแทนเนี่ย
เออ จงกัวตายจงกัวตาย ร้อน
ยังร้อนอีกเหรอ
อืมอันนั้นร้อน ไม่ไหวอะนั่งลงนะ
เอาเลย ตอนนี้ไม่มีใครมาสนใจเราแล้วล่ะ ตั้งแต่เราคิดว่าเราอยากจะมานั่งกินตรงนี้แล้วอะ
ระวังเสื้อ อืม
อืม ทำตัวเหมือนมานั่งปิกนิกอะ
อ๋อ กับอีกฝั่งนึงให้ดูดินี่คืออะไรขนม
เนี่ย แล้วก็มีกบหนึ่งตัว ลมแรงมาก ไป เดี๋ยวกินให้หมดแล้วก็ไปละ
กำลังนั่งเหม่ออยู่